51.90 ในที่สุดก็มาถึงเลขนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนและแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงวันที่ 21 กันจนได้นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จบการ challenge 21 วันฟิตหุ่นก่อนวันเกิดนะคะ โอ้ยนะคะ ก็จะบอกว่า เราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่มีวินัยขนาดนั้น แต่ก็ทำมันจนถึงที่สุดแล้วเช้านี้เราตื่นมาเราก็ได้เห็นตัวเลขนะคะ ที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะ จาก 54 นะคะ ลงมาเหลือ 51.90 .90 ก็นับนะ เป็นผู้หญิงนะ ลด 1 กิโลไม่นับ ลดเป็นขีดนับนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาวัดสัดส่วนกันนะคะว่านะ สัดส่วนเราจะลดไหมน้ำหนักเราลงแล้วสัดส่วนเราล่ะจะลงไหมเนาะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าเราอะทำ IF คู่กับการ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ มันถึงเห็นผลแล้วก็พยายามลดน้ำตาลลดแป้งนะคะ การเราลดแป้งจากการกินข้าวนะคะ แล้วเราเปลี่ยนมากินคีนัวแทนนะคะ ซึ่งต่างประเทศหาง่ายมาก แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะคะ แต่ถ้าอยู่ไทยนี่ก็คือแบบราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยเนาะ มันก็เลยยากนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ กินคีนัวอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนมากินแบบพวกข้าวกล้องข้าว ไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างแพงไหม มันก็เนาะนิดนึงนะคะสำหรับบ้านเราเนาะ แต่ที่นี่ถ้าเปรียบกับที่นี่ก็คือแบบมันก็โอเคแหละ ก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัดสัดส่วนกันนะคะทุกคน มันก็ได้อยู่น่าพอใจอยู่นะคะ หันข้างมันก็แบบไม่ได้บวมมาก มันก็จะมีแบบบางวัน ตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเรา firm แล้วก็มีบางวันที่เราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายมันบวมน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ว่าฉันดื่มมากน้อยแค่ไหน เห็นฉัน อย่างเงี้ย ฉันดื่มทุกอาทิตย์เลยนะจะบอกให้ มันก็เลยแบบว่าได้ลงมาแค่นี้มันก็ดีสำหรับเราแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดสัดส่วนกันเลยนะคะ ตอนแรกนะ นี่นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ วันแรกที่เราอยู่ที่ประมาณ 30ไหมอะเอว ตอนนี้นะคะลดลงมาเหลือ 29 แล้วนะคะทุกคน สะโพกนี่ก็คือแบบไม่ต้องนับหรอกเนาะ มันก็อยู่ที่ประมาณ 3 3 4 3 5 นะคะ มันเป็นมาตรฐาน แต่ว่าช่วงล่างมันก็ firm ขึ้นอะไรอย่างนี้ หน้าอกก็ไม่อยากจะให้ลดนะคะ อย่าลดเลย จะอยู่ที่ประมาณ แต่ว่ามันจะมีส่วนของปีกด้านข้างด้วยไงว่ามันจะกระชับไหมก็ยังอยู่ที่ 34 นะจ๊ะ 34 นะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างปีกข้างเราอย่างเงี้ย คือแบบ มันเห็นได้ชัดกว่ารอบที่แล้วนะคะ ก็คือรอบที่แล้วแบบแทบจะออกมาบินเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ firm จนแบบว่าจะไม่มีปีกข้างนะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่า มันก็ลดลงบ้างนะคะ แต่ดิฉันก็ยังจะทำต่อเนื่องเนาะก็ยังจะ challenge เพิ่มอีกนะคะ จนถึงวันที่ 29 นะคะ เพราะว่าวันที่ 29 นะคะ เพื่อนสาวที่ทำงานจะแต่งงานนะคะ เราก็อยากจะใส่ชุดสวยๆใช่ไหม ดังนั้นดิฉันจะ challenge ต่อนะคะ เนาะแขนก็ยังไม่ได้กระชับเพิ่มมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังแบบว่ามี ย้วยๆอยู่เนาะก็ยังคงต้อง อยู่กับมันอีกต่อไปนานอยู่นะคะ เมื่อก่อนถ้าเราจำไม่ผิดเราวัดเราได้ 11 ตอนนี้ลงมาเหลือ 10 แล้วเด้อพี่น้อง นี่นะคะ เหลือ 10 แล้วนะจ๊ะ เห็นบอ นะคะ หลักๆเลยเราก็ถือว่าเราโอเคแล้วเราแบบโอเคมากเรารู้สึกว่า บางทีการลดน้ำหนักมันอาจจะแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสที่ตัวเลขของ น้ำหนักนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะสร้างกล้ามเนื้อ มันก็ทำให้เราหนักขึ้นได้ไงแต่เราพยายามลดไขมันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ การกินแป้งเยอะๆมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลเนาะแล้วก็ร่างกายเรามันจะเลือกเผาผลาญสิ่งไหนก่อนล่ะใช่ไหม ดังนั้นนะคะเราจึงเลือก IF มันช่วยได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินแบบนับแคลนะกินอาหารแบบปกติเลยนะคะศุกร์เสาร์เราก็ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนปกตินะคะ แล้วก็ วันที่ทำงานเราก็กลับมา ออกกำลังกาย IF ต่อนะคะ กินปกติโอ้ยบางทีกินพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าง ที่ผ่านมา วันครบรอบแต่งงานเราก็สั่งพิซซ่ามากินนะคะ แล้วก็กินข้าวปกติเลยค่ะทุกคนแค่เว้น ระยะในการทานแค่นั้นเองเนาะก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่น้ำหนักลงมาเดี๋ยวฉันจะทำ IF ต่อแล้วก็จะทำออกกำลังกายต่อนะคะ เนาะแล้วก็ลดแป้งลดน้ำตาลคือแบบตั้งแต่เริ่ม challenge ตัวเองมารู้สึกว่าตัวเองลดแป้งลดน้ำตาลได้เยอะเพราะว่าการที่เรา challenge ตัวเองใช่ไหมมันทำให้เราแบบอยากดูแลสุขภาพตัวเองแบบว่าฉันจะต้องทำให้ได้นะอะไรประมาณนี้เนาะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าพยายามแบบลดน้ำหนักคุณไม่จำเป็นต้องลดแบบให้ผอมหุ่นดีเหมือนคนอื่นๆมีร่อง 11 ซิกแพคได้เลยภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะมันทำกันไม่ได้หรอกเนาะของแบบนี้มันต้องใช้เวลานะคะก็คือเพียงให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายตัวมากขึ้นเวลาคุณสวมใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่อึดอัดน่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไม่รู้สิถึงแม้ว่าเรายังจะแบบเนี้ยเวลานั่งลงมันก็ยังเห็นพุงอยู่นะคะแต่ว่าพอเวลาเราใส่เสื้อผ้าเรารู้สึกได้ว่าเสื้อผ้าที่เราใส่มาก่อนหน้านี้มันหลวมอะ นะคะ มันหลวมขึ้นเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเบาตัวขึ้น เราแค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วอะแล้วมันยังทำให้เราอะอยากทำต่อนะคะ ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังอยู่ในช่วงแบบลดน้ำหนักอยู่อะไรอย่างนี้เนาะก็ หุ่นไม่สวยเหมือนดาราเราก็ทำได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันที่ 28 กัน เอ้ย10 28เขาเรียกว่าอะไร 28 กรกฎานะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปลงหรอก เพราะว่าช่วงนี้ทำงานแล้วก็ พักผ่อนเนาะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ดีใจมากเลย น้ำหนักเหลือ 51.90